สวัสดีครับพบกับแอดคนเดิมนะครับจากช่องลุยกลางตะวัน อากาศร้อนๆเช้านี้แอดจะพาเข้าไปเดินดูสวนหลังบ้านว่ามีอะไรกันมั่ง อันนี้วันนี้อาจจะไปเห็นหน้าแอดนะครับเพราะตากล้องไม่อยู่ แอดเลยต้องเดินคนเดียวเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ย โอ้โหนี่มะไฟ นี่ต้นมะไฟนะครับเนี่ยเพิ่งจะออกลูกไม่ได้เข้ามาดูนาน มะไฟปลูกมาแล้วประมาณสี่ปีแล้วครับ เป็นลูก เออปีนี้ติดลูกดกเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปรดน้ำใส่ปุ๋ยหน่อย แอดจะพาไปเดินหลังบ้านอีกทีนึงจะเดินดูสวนหลังบ้าน อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับ นี่เป็นสิบปีแล้วต้นใหญ่ ลูกดกนะมะนาว ครับปลูกไปกินเองครับหลังบ้านต้นมะนาวเนี่ยออกลูกดก มุดสวนหลังบ้านแล้วก็พาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ลูกมะนาว รดน้ำก็ลูกโตขึ้นเยอะนะครับเนี่ย ต้นใหญ่สูงท่วมหลังคาบ้านมาแล้ว มะนาว มีมะนาว มีต้นมะพร้าวครับเนี่ย ต้นมะพร้าวด้วย พาก็ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวรดน้ำหน่อยโอ้มีรังมดแดงด้วยนี่ต้นส้มโอนะครับ มีต้นส้มโอนี่มีรังมดแดงด้วยครับ ไม่รู้มีไข่ป่ะอยู่กับต้นมะนาว ที่จริงมันเป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นกล้ามันซื้อมา ส้มโอร่วงด้วยครับในลูกนี้ แต่พอปลูกปลูกมา มะนาวกลายเป็นส้มโอเฉยเลยครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูก เนี่ย ต้นมะนาวก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็ปลูกใหม่ก็ได้สามปีกว่าเองครับต้นนี้ก็ได้สามปีกว่า สามปีกว่าก็จะรดน้ำซะหน่อยครับนี่ ต้นมะนาวก็มีต้นมะม่วง โอ้รังมดแดงรังโตเลยครับ นู่นอยู่บนยอดนะเห็นป่ะครับเนี่ย รังมดแดงรังโตเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูรังมดแดงกันฝั่งนี้ไหม นี่อยู่นี่ก็มีรังนะครับเนี่ยโอ้โหรังเริ่มเพิ่มเลยครับ นี่ไง รังมดแดงต้นมะม่วง มีไข่เปล่าวะ ก็มีชะอม หลังบ้านจะมีของกินเยอะครับ มีชะอมด้วย อม ยอดอวบ น่ากินเดี๋ยวเดินไปดูริมคลองกันหน่อยครับ นี่เป็นสวนหลังบ้านนะไม่ใช่ป่าที่ไหนนะครับ สวนหลังบ้าน มีต้นมะขาม ต้นมะขามที่นี่มีสวนหลังบ้านครับมีต้นมะม่วง โอ้รังมดแดงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่ได้ไปเดินนานครับ ไม่มีเวลาเข้ามาเดินสวนหลังบ้าน นี่มีรังมดแดงอยู่บนต้นม่วง มันอยู่บนตายยอดมะม่วงโอ้โหนู่นไงรังเริ่มเพิ่มเลยนู่นก็มีอีกครับนู่นก็รังมดแดง เออนี่ก็รังมดแดง โอ้รังมดแดงด้วยนี่หว่า มดแดงมีไข่ เนี่ยครับมีก็มีปลาไผ่นะครับ มีกอไผ่หลังบ้าน พ่อปลูกไว้ครับ อันนี้เขาเรียกไผ่ลวกมั้งครับเนี่ยพ่อปลูกไว้งาม ไม่ค่อยได้ใช้สอยหน่อกินหน่อก็ไม่ค่อยได้กินนะครับไม่ค่อยได้ลงมา อันนี้ไม่ใช่มองมองมาแล้วคิดว่าป่าดงดิบที่ไหนไม่ใช่นะครับนี่เป็นสวนหลังบ้าน นี่ก็ต้นสะเดา นี่ นี่ก็กอไผ่ลวก อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาทำข้าวหลามนะครับ เนี่ย เป็นไม้ที่เขาทำข้าวหลามกัน นะครับ เดี๋ยวก็ลำ ใหญ่ๆลำเล็กนี่ นี่ไม้ข้าวหลาม อันนี้จะเป็น เป็นกอไผ่ ที่มีหนามนะไม้ไผ่กอใหญ่มาก อายุเราจะสัก ยี่สิบปีได้แล้วมั้งครับกอเนี่ยเนี่ย ใหญ่ครับ ยี่สิบปีได้แล้วครับเนี่ย ผมก็เห็นอยู่อย่างนี้นะครับพ่อปลูกไว้ ประมาณยี่สิบปีเป็นกอไผ่เป็นป่าไผ่ ป่าไผ่ตรงนู้นก็มีอีกกอนึง บนนั้นก็กอใหญ่ร่มรื่นครับที่นี่ครับ อากาศดีร้อนๆเดินมาก็จะเย็นเพราะมันอยู่ริมคลองด้วยไงครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูริมคลองด้วย โอ้โหคลองก็รกนะครับเนี่ย แต่หน้านี้หน้าแล้งครับ นี่ครับคลองจะไม่ค่อยมีน้ำจะมีน้ำนิดหน่อย หน้าแล้งคลองจะอยู่ข้างล่างนู้นครับคลอง จะรกหน่อยครับ คลองจะอยู่ข้างล่าง มันก็จะรกหน่อยน้ำก็มีอยู่ครับคลองรกนี่จะเป็นกอไผ่ ครับน้ำถ้าน้ำน้ำหลากมาหน้าฝนก็น้ำก็จะเยอะ แต่นี้หน้าแล้งก็จะมีน้ำหน่อยๆอยู่บนริมคลอง ครับ เดิน ชมกอไผ่ หลังบ้าน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูริมข้างบนอีกนะครับ พอตอนเช้ามาก็ นานๆจะเข้ามาเดินสวนหลังบ้านทีครับ พอเช้ามาก็ทำงาน ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามา เดินดูสวนหลังบ้านเท่าไหร่ นี่แหละครับ เดินไปดูสวนหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยตานี แต่ปลายหวีไม่ได้เหี่ยวนะครับมันก็สดชื่นอยู่นะครับมีหวีมีต้นตานีเขาตัดเอาใบตองไปแล้ว แม่ค้าเขามาซื้อใบตอง กล้วยตานี นี่ก็จะเป็นป่าไผ่กอไผ่นี่กอใหญ่มากครับ เนี่ย ไผ่โบราณ กอนี้จะอายุยืนมากนะครับต้นนาน ตั้งแต่ผมเป็นสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ ต้นเก่าต้นแก่ กอไผ่ครับ มองเผินๆนะคิดว่าอยู่ในป่าดงดิบที่ไหนสักแห่ง แต่นี่ไม่ใช่ครับเป็นสวนหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูคลองตรงนี้อีกทีนึง นี่ไงเจอคลองแล้วนี่ครับริมคลอง นี่ครับมีน้ำครับน้ำเยอะนะครับ น้ำก็ใสๆมีคลองหลังบ้าน ครับคลองห้วยขอนแก่น นี่ครับ สมัยผมเป็นเด็กนี่ผมมันกระโดดตลิ่งเล่นน้ำอยู่เลยครับ ยุคสมัยก่อนน้ำมันก็จะ ใสสะอาดกว่านี้เยอะนี่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับ แต่นี่ก็ไม่เสียนะครับน้ำก็ใสดี นี่ นี่กอไผ่ กอใหญ่มากครับกอไผ่เนี่ยนี่เครื่องสูบน้ำ ต้องสูบรถของกัน นี่ครับ นี่ กอไผ่โบราณโบราณ เดี๋ยวไว้ แอด จะถ่ายให้ดูอีกยังมีสวนข้างใต้นะยังไม่ได้ไป เดี๋ยวคลิปนี้ แอดต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> อาบน้ำตอนเช้าก่อนร้อนแล้ว เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวแอดจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูอีก สวัสดีครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบาย